ผัวเมีย ผัวเมียกันรักษาน้ำใจกันเป็นเรื่องดีไหมครับเอาดีสิ มึงจะไปทำลายน้ำใจกันทำไมล่ะก็ดีแล้วไงรักษาน้ำใจต่อกันการอยู่กันในฐานะของการเป็นคู่ครองสามีภรรยาหรือเป็นแฟนกันสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรมีความเมตตาต่อกันคนเป็นพ่อเป็นแม่คนคนเป็นสามีภรรยาคนต้องมีคุณธรรมที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ หนึ่งมีความเมตตาเมตตาคือความปรารถนาดีกับทุกๆคนปรารถนาดีต่อสามีภรรยาของตนไม่ว่าเขาจะทำผิดทำพลาดแค่ไหนก็ตามเราจะช่วยเขาแก้ไขปัญหาในความผิดพลาดนั้น ด้วยความปรารถนาดีไม่ใช่ซ้ำเติมกันนะบางคนเนี่ยเห็นผัวตัวเองเมียตัวเองทำผิดทำพลาดเป็นไงล่ะกูบอกแล้วสมน้ำหน้ามึง อย่างนี้เรียกว่าไม่ปรารถนาดีต่อกันไม่มีความเมตตาสงสารต่อกันมันจะคบกันไปได้รอดยากมันไม่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันดังนั้นเวลาจะแนะนำบอกกล่าวสั่งสอนตักเตือนว่ากล่าวกันต้องอยู่ในบริบทของความว่าปรารถนาดีต่อกันและกันเสมอ สองมุทิตาคอยเมตตากรุณากรุณาคืออะไรคือการที่รู้จัก รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลากรุณานี่คือลงมือช่วยเหลือเขาเขาทำอะไรไม่เป็นเขาขาดเงินทองให้แก่เขาได้ตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนเขากำลังเดือดร้อนไม่มีเงินจะกินข้าวในเดือนนี้ไม่มีเงินจะจ่ายหนี้จ่ายสินกำลังมีคนมาทวงหนี้ก็กรุณาต่อเขาด้วยการแบ่งปันทรัพย์นั้นให้กับเขาได้มีโอกาสในการนำไปใช้เพราะมันอยู่ด้วยกันน่ะเขาแบ่งเราบ้างเราแบ่งเขาบ้างกรุณาต่อกันหาข้าวหาน้ำให้เขากินซักผ้าซักผ่อนดูแลบ้านปัดกวาดเช็ดถูช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันไม่ใช่เอาเปรียบกัน นอนสบายอย่างเดียวให้เมียทำงานบ้านให้เมียให้เมียล้างจานให้เมียซักผ้า แล้วก็ไม่ใช่ผัวนอนอยู่บ้านอย่างเดียวแล้วก็ให้ผัวทำงานอย่างเดียวตัวเองนอนไม่ได้ เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่าไปเกี่ยงว่านั่นหน้าที่เธอนี่หน้าที่ฉันอะไรที่เราสามารถกรุณาต่อกันได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ในยามที่เขาเหนื่อยยากก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มุทิตาเวลาเขาเจออะไรที่เป็นปัญหามาพยายามให้กำลังจิตกำลังใจแก่เขาอย่าไปดูถูกเหยียดหยามกันอย่าซ้ำเติมซึ่งกันและกันต้องให้กำลังจิตกำลังใจต่อกันและกันเสมอสะสีตัวสุดท้ายอุเบกขาเราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วแสดงออกทุกอย่างอย่างดีเลิศแล้วอย่าลืมวางเฉยด้วย คำว่าอุเบกขาเนี่ยคือ เราอย่าไปยินดียินร้ายเกินไปเราอย่าเอาใจเข้าไปร่วมเกินไปถึงที่สุดแล้วเราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ก็ต้องวางใจเป็นกลางอยู่กับปัจจุบันขณะบ้างไม่ต้องเข้าไปยินดียินร้ายบ้างไม่จำเป็นต้องไปทุกข์กับเขาทุกเรื่อง ถ้าเราทุกข์กันไปทุกเรื่องแล้วใครจะตั้งหลักตั้งเกณฑ์มีสติสัมปชัญญะในการติเตือนกันได้ในการแก้ไขปัญหาให้แก่กันและกันได้ไอ้นี่ก็ทุกข์สามีก็ทุกข์ภรรยาก็ทุกข์